สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับเวลาขณะนี้ก็ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ยี่สิบห้านาทีนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด แรม สิบเอ็ดค่ำเดือน สามปีมะโรงนะครับตอนนี้ก็ อยู่กับช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับออกตรวจตรา นะครับรอบบริเวณนะครับ ลานปู่ปาริจิตนะครับโคกหนองนา นะครับตอนนี้ นะครับออกตรวจนะครับกับช่อง หมวดฟื้นเด้อนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับบริเวณสวนหย่อม นี่ก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเต็นท์นะครับ เต็นท์ที่อยู่นะครับทางทิศ ตะวันออกนะครับของ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ตรงกลางวันนะครับก็มี เอฟ ซี มานะครับ นะครับแก้บนนะครับลำแก้บน อยู่ดูก็มีพายุหมุนเล็กๆนะครับ มาก็มาปั่น นะครับเต็นท์ตรงนี้ก็ ทำให้ นะครับขาเต็นท์หลุดนะครับหลุดลงนะครับ ตัวนี้ก็ นะครับก็วางอยู่ตรงนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็คงจะได้เก็บ นะครับกันนะครับ นี่ก็จะเป็น โดมนะครับธูปเทียน ตรงนี้ก็จะเป็นโดมนะครับธูปเทียน บายศรี แล้วก็ ของ เซ่นไหว้ต่างๆนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ บริเวณองค์ปู่นะครับ ปาริจิตนาคราช นะครับเราก็จะมาดู นะครับรอบบริเวณนะครับ ด้านใน นะครับเราก็เดินไปตามถนน ตอนนี้ช่วงนี้รู้สึก จะลมนะครับจะลม อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าติดถนนนะครับ ด้านหน้าติดถนน นี่ก็จะเป็นด้านหน้าติดถนน นี่ก็จะเป็นต้นไม้ นี่นะครับ เอาละครับผลพ่วง ของพายุหมุนเล็กๆนะครับ นี่นะครับก็จะยกเอากระถางนี้ขึ้นเดี๋ยวเราก็จะมาตั้งใหม่นะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ด้านหลัง ร้านกาแฟ ตอนนี้เราก็เดินนะครับตะเวนนะครับ ตามเส้นทางเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นถนนสายกลางนะครับสายกลางด้านนี้ก็ก็เป็นของบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับด้านนี้นี่นะครับเราก็ออกตรวจตรานะครับรักษาความปลอดภัยตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเหตุการณ์ปกตินะครับตั้งแต่ย้ายองค์ปู่มาไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยนะครับเพราะบารมีขององค์ปู่นะครับนี่ก็จะเป็นร้านกาแฟอันนี้ก็เป็นองค์ปู่นะครับปาริจิตนาคราชนะครับองค์ปู่ใหญ่เรานะครับนี่ก็จะเป็นนะครับองค์ปู่นะครับยศสุวรรณนาคานะครับแล้วก็แม่ย่าโสระพีโสระพานะครับประดิษฐานอยู่ตรงโพนต้นค้อแห่งนี้นะครับโพนต้นค้อนะครับทางทิศนะครับตะวันตกนะครับนี่นะครับเหตุการณ์นะครับทั่วไปปกตินะครับอ่านี่ก็จะมีปากแปรนะครับปากแปรแล้วก็ซีต้านะครับปากแปรซีต้า นะครับด้านนี้ก็จะเป็น สวนหย่อมนะครับสวนหย่อม ร้านค้า ร้านค้า ร้านค้าด้านหลังอันนี้ก็จะเป็น ร้านจิมมี่เรื่องจริงร้านแอนแฟมิลี่ ร้าน น้องร้าน ปุ๊ แม่น้องเหมียวชาแนลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านป้าคำใส ร้านปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ อันนี้เราดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับด้านหลัง ดูด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นชีต้านะครับนอนเฝ้าอยู่ นี่นะครับ ครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับออกตรวจตรานะครับรอบดึก เวลาสี่ทุ่มกว่าๆนะครับ เหตุการณ์ทั่วไปปกตินะครับ ฝากดูคลิปย้อนหลังช่องหมวดฟื้นเดอร์ด้วยนะครับก่อนจะลงก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย ที พี สกินไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้ซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้าที พี สกิน ซีรั่มครีมกันแดดสบู่ฮันนี่โชปนะครับสามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ และ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ